ครับ วันนี้มาพบกับเจ้าเงาะนะครับผม อีกหนึ่งวันนะครับผม นี่มาดูเจ้าเงาะพามาชมมะม่วงเบานะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้โห ตอนนี้ยังไม่แก่มากนะครับผม พอดีกินเลยนะครับ โอ้โห สวยมากเลยนะครับผม อันนี้คือมะม่วงเบานะครับผม ภาคใต้เขาเรียกว่ามะม่วงเบา กินส้มได้อร่อยนะครับผม จิ้มกับกะปิก็อร่อย โอ้โห ดูช่อนี้สิครับผม นี่ดูช่อนี้
ยำมะม่วง ยำมะม่วง
นี่ ทำยำมะม่วงก็ได้ครับ ใส่ปลาสามรสด้วยก็ได้นะครับผม โอ้โห ช่อสวยๆ ทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่ เป็นไงมั่งเนาะ โอ้ ดูช่อนี้สิครับผม อลังการเลยนะครับ โอ้โห แต่พอดีกินเลยนะครับ อันนี้กำลังสวยเลยนะครับผม ไม่แก่ ยังไม่เข้าฝักนะครับผม ยังไม่เข้าฝัก ยังไม่เข้าพรก ภาษาใต้เขาบอกว่า ยังไม่เข้าพรก ยังไม่เข้าพรก พอดีกินเลย ถ้ามันเข้าพรกแล้วมันจะ เวลาเราสับอ่ะ มันก็จะติดพรกมันใช่ไหมครับ ไม่ติด ไม่มีเม็ด จะมีพรกอยู่ก่อนนะครับผม นี่ พี่ๆ คนไหนอยากทานมะม่วงเบากับเจ้าเงาะ ตามเจ้าเงาะมาเลยนะครับผม อุ้ย แต่ว่ามีแต่ช่อสวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ ช่อสวยๆ นี่พี่เขากำลังจะเอาไปขายนะครับผม นี่ โอ้โห พี่ๆ คนไหนอยากทานบ้างครับผม บอกได้เลยว่าหน้าตาน่าอร่อย น่าเปรี้ยวด้วย โอ้โห ดูลูกครับ ดูลูกเบ้อเร่อเลยนะครับผม โอ้ นี่ก็หลายกิโลเหมือนกันนะครับผม พี่ๆ เขาบอกว่าให้เจ้าเงาะเอาไปช่วยขายหน่อยนะครับผม พอดีของยายนะครับผม ของยายแก่ๆ แกฝากขายนะครับ นี่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเจ้าเงาะจะต้องเอาไปขายตลาดแน่เลยครับผม โอ้โห น่าทานมากเลยนะครับ งั้นคลิปนี้เจ้าเงาะขอฝากไว้แค่นี้นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ